เนี่ยเดี๋ยวสะดุดแน่ขึ้นมาด้านบน
เดี๋ยว
ขึ้นมาถอดด้านบน
แอบดูเด็กๆตกปลากันนะครับ
ตรงนี้
หน่วยหาเหยื่อครับ จริง
โอ้มันไป ขาก็พ่อไปเลย
นี่ตกตรงนี้แต่ปลามันขึ้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันตกประมาณ2 ปี 5
ลมเริ่มแรงแล้วครับ หน้าหนาวเลย
เอาไอ้นั่นมาให้แม่หน่อยแม่แขวนนั่น
ไหน
ไอ้ที่เป็นแท่งปูนั่นน่ะโอ้แม่จะมาดึงร่มไว้
เจ็บขา
ปล่อยไม้ปล่อยไว้งั้นแหละเออ
ไหวไหม
อายุ
โอ้ยระวังตาย
ทับ โอ้ยทำอะไรไม่เคย ระวังระวังไหน
ไม่รู้
เอาหย่อนในหัวมันลงหน่อย
ฮะปลากระเป้า ปลากระเป้า
มีแต่มันแหละสงสารเรา
โอ้ยปล่อยตรงไหนเกี้ย ป้าอะไร
ปลากระเป้า
ฮะ
ปลากระเป้า
ไหนเขาโยนให้ นี่ทำอย่างนี้
มันโดนแบบนั้น มันโดนนั้นน่ะ มันโดนไม้อ่ะ แต่เสมอ
ใส่เหยื่อใหม่มา
จะใส่ยังไงเขาไม่เก่ง
ใส่เหยื่อให้น้องใหม่เนาะ
ก็ จิ้มทีหนึ่งแล้วก็มัด เฮ้ยมัน
ติดระวัง
หัวหน่อย
วิถีครับวิถีชีวิต
โอ้
เราต้องเรียนรู้ทุกมุมเฮ้ย ระวังโดน พี่แกมาใส่เหยื่อให้น้องด้วย
เอา
เดี๋ยวข้าวอย่า ทำเป็นไหม จะสำเร็จหรือไม่ครับ
เอาไปที่บ้านมา
ตูด ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว แกมาใส่ให้น้องหน่อย
ขอคลิปเหรอ เอาก่อนเอ๊ะ ไม่โดนหาหมด อะไรกันวะ ตรงนี้มันลึกอ่ะโอ้ข้าว
ติดเดี๋ยวโดนมือพี่แกมเลย
เล่นอะไรเนี่ย เขาเชื่อว่าอยู่ตรงขาเขาอ่ะ
เอ้า
เดินไม่ดูอีก
ดึงเกงขึ้นหน่อย
มือพี่แกมเด้อมือ
แหน่ปล่อยปล่อยปล่อย ระวังเลยระวังตะขอถ้ามันเข้าต้องไปโรงพยาบาลเลยนะ
เออข้าว
มันดึงออกไม่ได้นะ อ้าวทำไมแกไม่จับให้เดือนนะ เป็นปะเนี่ย
เป็นไรเป็นไร
เป็นอ่ะเป็นตุ๊ดปะเนี่ย
พ่อหนูให้อาหารปลาด้วยไปตกตรงไหนอ่ะ
ใส่เหยื่อเป็นไหม
พ่อ พี่แกมปล่อยปลากระเป้าอยู่ตรงไหนอ่ะ
น้ำอยู่นะ
น้ำตรงไหน
หมายเด็ดนะครับริมคลอง จะมีไซส์หรือไม่เราดูกัน โตนอกเมือง
เอาเข้า
เอา ทำไมใส่อย่างนั้นนะ ใส่อีก หลายๆทบเลย เงี้ยมันกัดทีเดียวก็หลุดหมดแล้ว
เมื่อกี้หนูให้อาหารด่าง วัน แม่หนูเลี้ยงดอกไม้พวกนี้ไว้
อ้วน
เลี้ยง